ว่าแม่โบคะนมค้างเต้านานสามารถปั๊มให้น้องกินได้ไหม
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ได้ค่ะคุณแม่แต่ว่าเวลาที่คุณแม่นะคะค้างน้ำนมไว้ในเต้านมนานนะคะสิ่งที่คุณแม่จะเจอนั่นก็คือว่าปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่จะลดน้อยลงเพราะว่าอะไรสมองของคนเรานะคะมันฉลาดเนาะมันไม่อยากให้สิ่งใดในร่างกายของเราเองอะค่ะมีการเสื่อมหรือเสียสภาพไปนะคะมันไม่อยากให้เต้านมของเราถูกทำลายเวลาที่เราปล่อยให้นมขัดเต้าแล้วยิ่งนานเกินกว่า3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงไปนะคะนมอะค่ะมันก็จะสร้างมาเยอะมันแน่นแน่นแน่นเต็มทีเนี้ยกระเป๋าน้ำนมมันก็เป่งเป่งเป่งออกมาสมองก็กลัวว่าไอ้กระเป๋าเนี่ยจะถูกทำลายมันก็เลยสร้างสารที่ชื่อว่า อินฮิบิตนะคะขึ้นมาก็คือภาษาไทยคือไอตัวสารที่จะไปยับยั้งการสร้างน้ำนมสร้างออกมาเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เต้ามันถูกทำลายเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เต้ามันเป็นอะไรขึ้นมาค่ะมันจะส่งผลเสียกับร่างกายเพราะฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่ที่เราค้างน้ำนมไว้ในเต้านานสารนี้จะหลั่งออกมาพอหลั่งออกมาปุ๊บคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าน้ำนมเราค่ะจะไม่สร้างแล้วและนมเราค่ะจะค่อยๆลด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 และหดแต่ถามว่าให้ลูกกินได้ไหมกินได้นมทุกหยดนะคะต่อให้ค้างนานแค่ไหนก็ให้ลูกกินได้แต่น้ำนมใสมันจะเยอะนะคะเนื่องจากว่ามันค้างเต้าอยู่นานแล้วน้ำนมส่วนหลังมันดันไปอยู่ท้ายสุดเลยเวลาที่คุณแม่ปั๊มนมออกมาจะเจอว่าน้ำนมส่วนหน้าเยอะน้ำนมจะใสเยอะนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือ กินได้แต่ไม่อยากให้ค้างนานเพราะเดี๋ยวค้างนานเดี๋ยวจะมีปัญหานมลดหดหายได้และเดี๋ยวจะมากู้กันยากลำบากนะคุณแม่เนาะ